ใครรู้จักเรื่องคุณปูนิ่มบ้างคะ ถ้าเกิดว่าต้องเอาบัญชีเข้ารายได้ตัวเอง แต่ว่าเราเข้าบัญชีตัวเอง แต่ว่ามันมีบริษัทอะให้บริษัทอะค่ะจ่ายภาษีตัวนี้ให้เราได้ไหมคะ เราลองวิเคราะห์ดูว่าเราจะต้องขายเท่าไหร่หรอถึงเราจะคืนทุนได้แนนก็เป็นผู้บริหารแนนเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเลยอะแนนสอนหนังสือ แล้วแนนเป็นที่ปรึกษาด้วยแนนไปฉีดโบท็อกมาลงให้จ่ายได้ไหมคะ แต่หน้านี้ไม่ได้ฉีดนะ คิดว่าประเทศไทยมีใบกำกับภาษีปลอมไหมคะ แล้วมีใครใช้อยู่บ้างคะ ก็มาสอนที่หาดใหญ่นะคะ ก็เจอผู้ประกอบการประมาณ 80 คนนะคะ รวมถึงไลฟ์ด้วย สิ่งที่ประทับใจว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีความรู้ที่เป็นเรื่องของบัญชี แล้วก็เรื่องภาษีแบบดีมากๆเลยอะจนกระทั่งตัวแนนเองอะตอนที่สอนนะแนนกังวลมากเลยนะว่าหัวข้อที่เตรียมมามันจะง่ายไปหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ประทับใจมากค่ะ ความรู้ยอดเยี่ยมมากจริงๆ และอีเวนต์อันต่อไปนะคะ จะเกิดขึ้นในวันที่ 25 กรกฎาคมค่ะ ที่จังหวัดตราดค่ะ สามารถที่จะลงทะเบียนได้ฟรีตามนี้ได้เลยนะคะ ที่สำคัญชีตที่ใช้เรียนนะคะ หนาเป็นปึ้งอย่างนี้เลยนะ ลองดูค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย